สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเสียบยอดมะม่วงนะครับ มาเปลี่ยนยอดมะม่วงกันนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ ไปตลาดแล้วคุณภรรยาไปซื้อมะม่วงเบาใต้นะครับ ที่กินกับน้ำปลาหวานแล้วชอบรสชาตินะครับ ก็เลยจะมาเสียบกับต้นตอต้นนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูยอดพันธุ์นะครับ ต้นตอต้นนี้ผมเพาะเม็ดไว้สูงประมาณสัก1 ฟุตนะครับ เดี๋ยวจะตัดประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะใช้ยอดพันธุ์ดีของ มะม่วงเบาใต้มาเสียบนะครับ เพื่อให้ต้นที่โตต่อไปจะกลายเป็นมะม่วงเบาใต้นะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูยอดพันธุ์นะครับ นี่คือยอดพันธุ์นะครับที่ไปตลาดแล้วไปซื้อมะม่วงเบาใต้มาทานนะครับ แล้วก็จะมีกิ่งแบบนี้แล้วก็จะมียอดแบบนี้ติดมาด้วยนะครับ ก็เลยจะเอามาลองเสียบยอดดูนะครับ ว่าจะเสียบแล้วจะติดไหมนะครับ ซึ่งสังเกตด้วยตาเปล่าก็ ยอดยังมีคุณภาพที่ดีนะครับ ยังไม่เหี่ยวนะครับ พอเอากลับมาจากตลาดก็มาใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เพื่อให้ยอดยังสดชื่นอยู่นะครับ แล้วก็เช้านี้ก็เลยเอามาเสียบยอด เดี๋ยวจะเสียบยอดแล้วก็จะให้เพื่อนๆได้ชมนะครับว่าการเสียบยอดจะได้ผลหรือไม่นะครับ ส่วนอุปกรณ์ในการเสียบยอดนะครับ เพื่อนๆก็มีแอลกอฮอล์นะครับ เทปพันกิ่ง คัตเตอร์นะครับ แล้วก็กรรไกรตัดกิ่งนะครับ เริ่มต้นใช้งานด้วยการนำแอลกอฮอล์นะครับ ล้างที่เครื่องมือทั้งหมดนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับที่ติดมากับอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ล้างมือด้วยนะครับ เพื่อให้มือสะอาดนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีแอลกอฮอล์ก็ไม่เป็นไรนะครับ สามารถล้างด้วยน้ำเปล่าหรือล้างด้วยสบู่ก็ได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆให้ตัดต้นตอนะครับ ตามขนาดที่เราต้องการนะครับ ผมจะใช้อยู่ความสูงอยู่ที่ประมาณ 10 เซนติเมตรนะครับ ตัดทิ้งไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใช้คัตเตอร์นะครับ เก็บปลายนะครับ เพื่อ ป้องกันรอยช้ำนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาเตรียมกิ่งพันธุ์ดีนะครับ โดยการริดใบออกให้หมดนะครับเพื่อนๆริดให้ชิดโคนใบมากที่สุดนะครับ เสร็จแล้วเราจะได้ยอดพันธุ์ดีอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ส่วนยอดที่ได้มานะครับเพื่อนๆส่วนยอดที่ได้มาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือปลายยอดก็จะเป็นคล้ายๆดอกบัวนะครับ ตรงปลายของยอดจะเป็นตุมๆเหมือนดอกบัวตูมแบบนี้นะครับ เพราะยอดพร้อมที่จะแตกยอดใหม่นะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ทำการผ่าต้นตอนะครับ ผ่าลงไปประมาณสัก 1 นิ้วนะครับ ผ่าตรงกลางเลยนะครับ วิธีการนี้ก็คือการเสียบยอดแบบผ่าลิ่มนะครับ แบบเสียบลิ่มนะครับ นี่ครับ ผ่าตรงกลางอย่างนี้เลยนะครับ ผ่าลงไปประมาณ 1 นิ้วนะครับ พักไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมยอดพันธุ์ดีนะครับ ในการทำเป็นลิ่มเพื่อเสียบลงไปนะครับ เฉือนให้เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆ เมื่อเราทำแล้วอย่าพยายามใช้มือจับนะครับ เพราะว่าอาจจะมีเชื้อรานะครับ เชื้อโรคไปติดที่ กิ่งพันธุ์ดีก็ได้นะครับ จะทำให้กิ่งพันธุ์ดีของเรา ไม่ติดนะครับ เสร็จแล้วก็เสียบลงไปในต้นตอเลยนะครับ วิธีการเสียบนะครับ เพื่อนๆเสียบไปตรงกลาง แล้วก็ ให้ยอดพันธุ์ดีนะครับ เสมอกับต้นพันธุ์นะครับ ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ คือเปลือกให้เสมอกับด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ให้เปลือก ของยอดพันธุ์ดีและของต้นตอนะครับ เสมอกันนะครับ ดูด้านข้างนะครับเพื่อนๆจะให้ดูด้านข้าง เห็นไหมครับว่าจะเสมอกันดีมากนะครับ ถ้าเกิดต้นตอใหญ่หรือว่า กิ่งพันธุ์ใหญ่กว่าก็ให้เลือกเสมอด้านใดด้านหนึ่ง แต่ถ้า เท่ากันได้ก็ดีครับ ถ้าประมาณนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ ส่วนถ้าเป็น กิ่งพันธุ์ใหญ่ต้นตอเล็กก็ต้องให้เลือกให้ ด้านใดด้านหนึ่งเสมอนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะใช้เทปพันกิ่งพันธุ์นะครับ วิธีการพันนะครับ ให้พันจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ เน้นให้ตรงที่ ประกบกันให้แน่น ๆนะครับ นี่นะครับ พันด้านล่างขึ้นด้านบนอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ เก็บตรงที่เราริดใบออกให้หมดนะครับ เพื่อนๆ ที่เราริดใบออกใช้เทปพันให้สนิทนะครับ ส่วนตรงที่ไม่ได้ ริดใบออกก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้พัน ให้เหลือยอดบัวตูมไว้นะครับ เพื่อนๆ นี่ครับ พันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ยืดฟิล์มเป็นเส้นๆนะครับ ยืดออกให้เป็นเส้นๆอย่างนี้ แล้วก็เน้นตรงที่ รอยต่อรอยประกบกันให้ดีอีกหนึ่งครั้งนะครับ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยครับ ก็มัดเก็บปลายเทปให้เรียบร้อย อย่าให้เทปหลุดนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับเพื่อนๆ เมื่อเสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ส่วนตรงปลายยอดนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ จะไม่ได้พันเทปนะครับ เหลือไว้อยู่ประมาณสักครึ่งเซนติเมตรนะครับ เพื่อไปให้ยอดแตกออกมาได้ง่าย ๆ นะครับ ส่วนที่ทั้งหมดเราจะพันทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาเน้นตรงที่เป็นรอยประกบกันนะครับ รอยต่อกันให้แน่น ๆ นะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปดูกิ่งที่ผมเสียบยอดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ตัวที่เสียบยอดไปแล้วเมื่อวันที่ 19 นะครับ วันนี้วันที่ 27 นะครับ ผ่านไปแล้ว 8 วันนะครับ ยอดเดินดีแล้วนะครับ แล้วก็รอยแผลที่เสียบยอดนะครับ สมานกันดีแล้วนะครับ แต่ยังไม่สามารถแกะเทปได้นะครับ เพื่อนรอไปอีกประมาณสัก 15 วันนะครับ ค่อยแกะเทปออกนะครับ นะครับ เพื่อนๆ ยอดเดินดีแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่คือรอยต่อนะครับ รอยประกบที่ทำการเสียบยอดแบบเสียบลิ่มไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้ามีข้างล่างรอยต่อรอยประกบนะครับ ข้างล่างนี้ถ้ามีการแตกยอดนะครับ ให้เพื่อนๆ ทำการเด็ดทิ้งนะครับ เพื่อให้อาหารส่งไปเลี้ยงที่ยอดที่เราเสียบนะครับ ให้อาหารส่งมาเลี้ยงยอดยอดนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดยอดตรงนี้แล้วเราไม่เด็ดทิ้งนะครับ อาหารที่ส่งมาก็จะมาเลี้ยงยอดที่อยู่ด้านล่างนะครับ จะทำให้ยอดที่เราเสียบไว้อาจตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีการแตกยอดมาด้านข้างด้านล่าง ต่ำกว่ารอยที่เราเสียบกิ่งไว้นะครับ หรือว่าต่ำกว่ารอยที่เราเสียบยอดไว้นะครับ ให้เพื่อนๆ ทำการเด็ดทิ้งนะครับ เพื่อให้ต้นพันธุ์นี้สามารถกลายเป็นต้นพันธุ์ใหม่นะครับ ตามที่เราต้องการได้นะครับเพื่อนๆ ส่วนกิ่งที่เราเสียบยอดเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆ นำมาตั้งไว้กลางแจ้งหรือกลางแดดได้เลยนะครับ ไม่ต้องพรางแสงใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่ากิ่งพันธุ์จะต้องการแสงแดดในการที่จะปรุงอาหารนะครับ แล้วก็จะทำให้กิ่งสามารถแตกยอดใหม่ได้ไวขึ้นนะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ